สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พวกผมก้ายเช่นเคยนะครับในเกม Terraria ภายในคลิปนี้จะเกี่ยวกับ pylon ในเกม Terraria ครับ ซึ่งถ้าถามว่า pylon ในเกม Terraria มีหน้าที่ทำอะไรครับ pylon ในเกม Terraria เราสามารถกดคลิกขวาเป็นการใช้ในการที่เราจะ warp ไปใน pylon biome อื่นๆได้นะครับ นี่เลยอย่างนี้เลย หรือเรามีอีกวิธีหนึ่งในการเปิดใช้งานนะครับ นั่นก็คือกดตัว M หรือว่ากดเปิด map ขึ้นมาครับ แล้วก็เลื่อนออก แล้วก็สามารถกดใช้ได้เหมือนกันนะครับ โดยที่เราไม่ต้องกดคลิกขวาที่ pylon เราสามารถอยู่ห่างๆได้ด้วยอย่างนี้ครับนี่ตัวห่างเราก็ยัง warp ได้ ขอแค่ว่ามันยังขึ้นเป็นแสงอย่างนี้ครับ แล้วก็ warp ได้ทุกที่เลยครับ แต่ถ้าเราออกไปจนมันไม่มีแสงแล้ว เราก็จะไม่สามารถใช้การ warp ได้ครับ ซึ่งในการ warp แต่ละครั้งนั้น เราจะต้องมี NPC อย่างต่ำ2ตัวนะครับ ภายในพื้นที่ pylon ไม่จำเป็นจะต้องเป็น NPC ที่เป็นของ biome นั้นๆก็ได้นะครับ ขอแค่ว่ามันมี NPC อยู่ด้วยกัน2ตัวนะครับ ซึ่งไม่นับ ซึ่งไม่ใช่ว่านับแค่ทางด้านของ NPC ที่เป็นตัวคนอย่างเดียวครับ พวกNPC ที่เป็น สุนัขหรือว่าสลามอะไรพวกนี้ก็นับว่าเป็น NPC ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้เราซื้อของจาก NPC ได้ในราคาถูกลงนะครับ และ pylon นั้นเราสามารถวางได้เพียงแค่ 1 ชนิดต่อ 1 pylon นะครับ ซึ่งอย่างตอนนี้ผมมีทางด้านของ Ocean Pylon อยู่ครับ และผมซื้อมาอีกอันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมกะจะวางอีกอันนึงสักแถวๆนี้ ผมก็จะไม่สามารถวางได้ครับ เพราะฉะนั้นก็ผมก็ขอแนะนำว่า เลือกสถานที่ให้ดีก่อนที่จะสร้าง pylon นะครับ เพื่อให้เราสามารถ warp ไปได้ทั่ว map ครับ อย่างที่คุณเห็นใน map นี้ผมก็จะ วาง pylon เรียงไว้เลยอย่างนี้ครับ จะทำให้เราสามารถเคลื่อนที่ใน map ได้แบบรวดเร็วมาก ยกเว้นตรงนี้ครับ เราจะไม่สามารถใช้ pylon ได้ในบริเวณที่เป็น Corrupt หรือว่า Crimson biome นะครับ วิธีการซื้อ pylon นะครับ เราสามารถซื้อได้จากตัว NPC เลยนะครับ โดยที่หลังจากที่เราเอา NPC นั้นเข้าไปอยู่ใน biome ที่มันชอบแล้ว มันก็จะขาย pylon ให้กับเรานะครับ ซึ่งจะมีข้อยกเว้นกับ NPC 2 ตัวนะครับ นั่นคือ NPC พยาบาลกับตัวปืนนะครับ ถ้าว่ามันอยู่ใน biome ไหนก็ตาม ถ้าว่ามันอยู่คู่กัน มันจะขาย pylon ของ biome นั้นๆให้เสมอนะครับ โอเคครับ และนั่นก็คือทั้งหมดเกี่ยวกับ pylon ในเกม Terraria ครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆแหละครับ เพราะว่า ช่วงนี้ผมมีสอบนะ โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ด้วยนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ